สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็จะมาแชร์วิธีการทำไฟล์แนวนอนในวิดีโอนะคะ ให้เป็นแนวตั้งนะคะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ให้เข้าไปที่ CapCut มือถือนะคะแล้วก็กดบวกโปรเจกต์ใหม่สีฟ้านะคะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการที่เป็นไฟล์แนวนอนนะ เมื่อเลือกเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้เข้ามาเลือกด้านล่างนะคะคำว่าอัตราส่วนภาพนะคะ แล้วก็เลือก 9:16 ค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงมุมขวาล่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไฟล์วิดีโอที่เราต้องการแก้ไขให้เป็นขอบขาวนะคะแล้วก็ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะคะ จิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็ขยายไฟล์วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนไฟล์ตำแหน่งวิดีโอให้ตรงกับที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดต้องการบันทึกไฟล์วิดีโอนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายลูกศรนะคะ ชี้บนนะคะ กดไป1ทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกความละเอียดที่ 4K นะคะ แล้วก็อัตราเฟรมที่ 60 นะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดที่ลูกศรชี้ด้านบนนะคะ ตรงมุมขวาบนนะ ไฟล์ก็จะถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ แค่นี้ง่ายๆเองค่ะ ยังไงลองไปทำตามกันนะคะ และฝากกดติดตามเล็กด้วยนะคะ เล็กจะนำสาระดีๆมาให้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ